สวัสดีครับผมทองหล่อโมดิฟายครับผมวันนี้ผมอ่าจะมา test อ่าแอมอ่า วงจรบราซิลครับผม class D วงจรบราซิลตัวนี้ ห้าพัน วัตต์อ่าเหมือนเดิมครับผมซีระโค แต่วันนี้ผมจะมาอ่า test กับเสียงกลางอ่า เออเท่าไหร่หัวหน้าเนี่ยแปดนิ้ว แปดนิ้วสี่ดอกครับผมแล้วก็แหลม แหลมสี่ดอกครับผมตัวนี้ อ่าซาวตัวนี้จะยกขึ้นอ่าพรุ่งนี้ครับผมเจ้ารีโวสี่ประตูครับผมตัวนี้ ยกขึ้นเป็นตู้อ่าวางอ่าหลังกระบะครับผมตัวนี้ชุดนี้เดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับผม นี่ผมก็จะอ่ามา test วันนี้ผมจะมาขับเสียงกลางครับผมคือลูกค้าเขาจะเขานำของมาเองครับผมเอ่อ แอมบราซิลครับผม วันนี้ จะมาขับเสียงกลางครับผมว่าเสียงนี่มันจะใสไหมเสียงใสขนาดไหน ใสเหมือนแก้วไหม อ่าแอมอ่าตัวเล็กๆครับผมตัวนี้เดี๋ยวมาดูไส้ครับผมเปลือยแล้วครับผมผมอ่า ผมอ่าเปิดฝาแล้วครับผม อ่าวงจรไส้สวยงามครับผม ตัวนี้เป็นเอ่อ เทลอยคู่ครับผมวงจรอ่าหม้อแปลงเหลี่ยม switching ครับผมตัวนี้ สวยงามครับผมอ่าคอนเดนเซอร์ก็ สี่พันเจ็ดร้อย ไมโครหนึ่งร้อยโวลต์ ก็คือความจุ สี่พันเจ็ดร้อย ไมโครฟารัดครับผมตัวนี้ทนแรงดันได้ที่ คอนเดนเซอร์ตัวนี้ทนแรงดันได้ที่หนึ่งร้อยโวลต์ครับผมแสดงว่าไฟ เอ่อตัวนี้สองตัวต่ออนุกรมกันครับผมคอนเดนเซอร์ แสดงว่าไฟก็น่าจะวิ่งประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ครับผมตัวนี้ก็แรงพอสมควรครับผม วงจรก็ไม่ซับซ้อนครับผมเล็กๆมินิ เล็กพริกขี้หนู เออเดี๋ยวผมจะบอกว่าการดู วัตต์ power การดูความแรงเราเบื้องต้นเนี่ยเพื่อนๆ เวลาไปเลือกซื้อ power ไม่ว่าจะเป็น เอ บี Class D ก็หลักการดูง่ายๆก็ ดูที่คอนเดนเซอร์ชุดจ่ายไฟเลยครับผมตัวนี้ ถ้าหนึ่งร้อยโวลต์แปดสิบโวลต์ก็คือค่าแรงดัน ค่าไฟนั่นเองครับผมไฟที่คอนเดนเซอร์มันทนได้ก็แสดงว่าไฟก็ต้องต่ำกว่า คอนเดนเซอร์ครับผมแต่ตัวนี้ร้อยโวลต์ไฟก็น่าจะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบครับผม ดี ซี ตัวนี้แปลงออกมาแล้วแต่ผมไม่วัดจะเสียเวลาครับผมแต่ผมบอก อ่า ง่ายๆเวลาเราเลือกซื้อเราก็ดูที่คอนเดนเซอร์เป็นหลัก เพราะคอนเดนเซอร์ก็เป็นตัวบ่งบอก ไฟที่จะวิ่งในวงจรว่า ไฟสูงไฟต่ำครับผม ก็หลักการของ power ก็ง่ายๆ ก็คือ ป้อนไฟขึ้นมาแล้วก็จ่ายไฟออกไปความแรงก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมถ้าคอนเดนเซอร์สามสิบห้าโวลต์เนี่ยยังไงมันก็ไม่แรงครับผมไฟมันต้องต่ำกว่ายังไงมันก็ไม่แรงมันดูไม่ยากครับผมห้าสิบโวลต์อย่างเงี้ยเราก็สามารถดูได้ว่า power เจ้าตัวนี้มันจะแรงขนาดไหน แต่วันนี้ ผมจะมาโฟกัสที่การขับเสียงกลางตู้นี้ครับผมเพราะผมจะส่งงานพรุ่งนี้ครับผม ว่าเสียงจะใสเหมือน เอ บี ไหม เล็กพริกขี้หนู สมัยทุกวันนี้ก็ เทคโนโลยีครับผมราคาก็จับต้องได้ราคาไม่สูง เป็น ยุค สี่จี ครับผมไปไวมาไว เข้มไวว่างั้น ราคาก็จับต้องได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนขับ ปรับด้วยว่าขับเบียดปรับยังไงขับกลางปรับยังไงครับผมมันจะมี เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดเพลง ดูก่อน เดี๋ยว เป็นไงเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดู ตัวกลางนี่ก็หนึ่งสองสาม ตัวกลางก็จะเป็นตัวเร่งครับผมเกณฑ์ ตัวนี้ก็จะเป็นโลครับผมแต่ตัวนี้ น่าจะเป็นขับเบสกับโลมันจะอยู่กับตัวนี้ครับผมปรับใส่ตัวอ่า อาร์ บีตัวนี้อ่าบราซิล ถ้าเราถ้าเรา หมุนลงก็จะเป็นเบสครับผมเราก็จะปรับได้ เนี่ยมันจะเป็นเบสแล้วเราก็ปรับความถี่ ครับผม แล้วก็ปรับเอา มีเพื่อนๆถามว่าเวลาขับกลางปรับยังไงปรับที่ตัวนี้เลยครับตัว low หนึ่งสองอ่ะนับง่ายๆเลย ที่มันเขียนว่า cross over low high low เราก็ปรับที่ตัว low ครับผมขึ้นไปให้สุด เนี่ยมันก็จะเป็นกลางครับผม
ข้างรั้วเลยให้เพื่อนมันโผล่
แล้วเราก็ปรับเสียง
ไปดูข้างใน จงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินมาให้รีบออกมาไวๆน้องสาวจ๋าดูไม้พี่ด้วยอย่าปล่อยมามันกัด
ผมก็จะปรับ
ขา ของพี่ได้ ของพี่ได้อีเขียวก็แง่งหรือว่าอีแดงบอรีพี่เลยเอาไม้พิง ตา หมามัน
ชุดนี้ก็จะเป็นเบสครับผมปรับเดี๋ยวเราเล่นกลางเราก็
เสจริงด้วยมันชอบ
หมุนตัวโลตัวนี้ครับผมไม้สุดเลยขึ้นบน
ขา
แล้วเราก็ปรับอ่ะ
ชายพวกผู้ชายพี่ก็สวยเอ้ยเพื่อนก็สวยตามลูกมา ป่วยจนเดินไม่ไหวจนเดินไม่ไหวสงสารเพื่อนมันป่วยมันยืนเอามือกุม ขาบอกว่าแทบเป็นไข้ ก็มาทางนาอะไรแม่มา ก็มาทางนาอะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนึกไม่น่านวลใหญ่มันไม่ทันนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 ก็มาไวไวบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านต้องผ่อนอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านต้องผ่อนอยู่เมืองเพชรเราพี่อุตส่าห์มา เยี่ยมเธอรู้ไหม เธอรู้ไหมอุตส่าห์มาเยี่ยมที่มาจากราชบุรีแล้วอยากจะมาดู หน้าว่าใหญ่แค่ไหนว่าใหญ่แค่ไหนที่มาเยี่ยมเยือนจนถึงเรือนถึงบ้านน้องสาวอย่านึกรำคาญพี่เอกชัยตั้งแต่วันนั้นตัวฉันก็เลยเข็ดก็เลยไม่ดอดไป เยี่ยมเธออีกต่อไป ก็มาถึงนะ แม่มา โอมาเถอะนะอะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว โอมาเถอะนะอะไรแม่มา โอมาเถอะนะอะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว
แรงจัด